อันนี้นะคะก็เรียกว่าเป็นมะพร้าวลูกสดๆเลยค่ะภายใต้แบรนด์ชื่อว่า
อ่า
Coco Thumb ก็คือสามารถ กด
ครับ
ดึงสลักออกกดลอกสติกเกอร์แล้วก็ใส่หลอดดื่มได้เลยค่ะ
อือฮึ อือฮึ อา
สามารถกินน้ำมะพร้าวดื่มน้ำมะพร้าวจากลูกสดๆแค่แบบ
อะฮะ
ที่อธิบายไปตะกี้นี้เลยง่ายมากๆค่ะ
เหรอครับ แสดงว่าไอ้เจ้าจุกที่เป็นนวัตกรรมเนี่ยคิดค้นโดยทางเรา
ใช่ค่ะเป็นบริษัทของเราคิดค้นกันขึ้นมาค่ะ
ครับฮะแล้วก็จดสิทธิบัตรอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะเป็น international patent เลยค่ะ
ครับ โอ้ครอบคลุมไปถึงตลาดต่างประเทศด้วยนะฮะอ๋อนึกยังไงล่ะครับถึงบอกว่าต่อไปนี้คนทานมะพร้าวเนี่ยมันต้องสะดวกแล้วก็ปลอดภัยอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ จริงๆต้องเล่าก่อนนะคะว่าธุรกิจตัวนี้ค่ะมะพร้าวเป็นมะพร้าวน้ำหอมอะค่ะที่บ้านทำส่งออกอยู่แล้วอะค่ะประมาณ 17 ปีแล้วก็คือเป็นรูปทรงที่เป็น
อะฮะ อืม ครับ อ๋อ โอ้
diamond shape หรือมะพร้าวทรง
อา
ควันปกติที่เป็นเหลี่ยมๆอะค่ะอันนี้ก็คือมีส่งออกอยู่แล้วตลาดหลักก็คือเป็นจีนเป็นอเมริกาแล้วก็อีกหลากหลายประเทศเลยอะค่ะ
ส่งควัน อาใช่ อา ครับ อือฮึ
ซึ่งแน่นอนอย่างที่ทุกคนรู้ว่ามะพร้าวมีประโยชน์แต่
ใช่
ปัญหาก็คือมันกินยากมันเปิดยากยิ่งฝรั่งอะค่ะเขาใช้มีดอิโต้ไม่เป็นไม่เหมือนคนไทยที่ยังจะแบบว่า
ถูก ใช่ สับเป็นนะแล้วก็หั่นเปิดอะไรงี้เป็นใช่ไหมแต่ฝรั่งทำไม่เป็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ทำไม่เป็นเขาก็
อ๋อ
บางบ้านไม่น่าจะมีมีดอิโต้ซะด้วยซ้ำค่ะคือเป็นโจทย์ให้กับทางบ้านมาตลอดอะค่ะว่าทำยังไงให้กับ
เออจริง อ๋อ
ผู้บริโภคทางต่างประเทศนะคะสามารถทานมะพร้าวได้ง่ายขึ้นจริงๆเราก็มีคิดค้นมาหลายเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้เลยนะคะก็คือจะมีเป็นที่เหมือนเป็น
อะฮะ ครับ อา
คล้ายๆที่เปิดขวดไวน์อะค่ะเจาะเป็นรู
โอ้โฮแบบเจาะแล้วหมุน
ใช่ค่ะแล้วก็มีอีกหลายอันเลยทำเป็นเหมือนมีดแล้วใช้คู่กับค้อนอะไรเงี้ยค่ะก็พยายามจะตอบโจทย์
อา
pain point ของ consumer ตรงเนี้ยมาตลอดเลยอะค่ะโดยยิ่งเทรนด์สมัยเนี้ยค่ะผู้บริโภคก็
อะฮะ อาอ๋อ อะฮะ ครับ
ไม่อยากรอก็ต้องการอะไรเร็วๆที่มันสะดวกอะค่ะก็เลย
ใช่ ถูกอืม
สุดท้ายตัวเนี้ยค่ะก็เลยออกมาเป็น
อ้อ
Hero Product ตัวใหม่ของเราชื่อว่า Coco Thumb ที่สามารถกินมะพร้าวสดๆได้จากลูกเพียงแค่
อ๋อ อืม
เกาะเจาะเปิดได้เลย
เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ Coco Thumb เนี่ยจะใส่นวัตกรรมอะไรเข้าไปอีกแล้วก็มองเส้นทางของแบรนด์ตัวนี้ไปถึงแค่ไหนครับ
เรามองนะคะว่าใน อนาคตเนี่ยก็กำลังมีพัฒนาให้มันดีขึ้นไปอีกด้วยการของเรื่องของ
ครับ อา
eco friendly packaging อะค่ะคือจริงๆของเราปัจจุบันตอนนี้ค่ะอย่างเช่นตัวชิงเนี่ย
อา อือฮึ ครับ อา
เราก็ใช้พลาสติกน้อยลงกว่าปกตินะคะเป็น
อ้อ
recycle packaging อะค่ะประมาณใช้พลาสติกน้อยกว่าปกติ 30%
ครับ
หรือว่าตัวจุกตัวนี้ค่ะก็เป็น
จุกอา
degradable สามารถย่อยสลายได้นะคะ
โอ้
แล้วก็อย่างเช่นตัวหลอดเนี่ยก็
ครับอือฮึ อืม
เดี๋ยวกำลังจะเปลี่ยนมาเป็นหลอดที่ย่อยสลายได้อีกนะคะก็
เหรอ โอ้
มีแผนเนี่ยค่ะที่จะพัฒนาให้มัน
อะฮะ ครับ
more eco friendly มากกว่านี้อีกหรือว่าอาจจะเป็นโจทย์ให้เราว่าทำยังไงว่า
อืม อืม อะฮะ
อาจจะไม่ต้องดื่มมะพร้าวโดยไม่ต้องใช้หลอดไหมเจาะแล้วดื่มทานได้เลยหรือว่าจะเป็นเรื่องของโจทย์ของการกินเนื้อค่ะเพราะก็มี feedback โดยเฉพาะคนไทย
อา อะฮะ ครับ
feedback มาเยอะมากว่าจะทานเนื้อไงให้ง่ายขึ้นซึ่งจริงก็ง่ายอยู่แล้วนะคะอันนี้แค่แบบกระเทาะเปิดไม่ยากแล้วแต่ว่า
ใช่ ใช่ อา
ก็เนี่ยค่ะเป็นโจทย์เพิ่มเติมว่าทำยังไงที่เราจะพัฒนาให้ทานเนื้อข้างในได้อีก
อือฮึ ครับ